รถ Mercedes-Benz S-Class พร้อมใช้ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz S-Class S สามสองศูนย์ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ สภาพเหมือนป้ายแดงเลย ไมล์แสนสองกว่าเท่านั้น ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมบอกอย่างนี้ราคานี้นะครับ สภาพพร้อมเก็บ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ถ้าคุณมาดูคุณจะรู้เลยว่ามันจบจริงๆ ไปดูคันอื่นมาก่อนได้เลย สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้โนเนมมารีวิวรถ ยี่สิบ ปีนะครับ หลังจากรถประมาณตอนนี้น่ะ สองพันยี่สิบ นะครับ ย้อนกลับไป สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ย รถยุค เก้าสิบ นะครับ หรือยุคประมาณ สองพัน บวกลบเนี่ย น่าสนใจมากนะครับ รถบางคันราคาตอนนั้นมันเกินเอื้อม แต่ตอนนี้รถราคามันจับต้องได้แล้วอยู่ในกระแสด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเป็น Mercedes-Benz S-Class ในช่องผมนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นนะครับพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในอยู่ในช่วงวัยรุ่นซีดานระดับหรูที่น่าใช้มากแต่ราคามือหนึ่งตอนนั้นมันเกินเอื้อมมากนะครับบางคันเจ็ดล้านบางคันสิบกว่าล้านแต่คันนี้ครับเป็นรถที่พี่ๆท่านหลายท่านเนี่ยอยากเก็บสะสม inbox มาหาผมเลยว่าอยากหาสภาพดีๆที่ไม่ต้องทำแล้วครับวันนี้ผมมีแล้วนะครับเป็น S-Class นะครับตัวนี้เป็น เอส สามสองศูนย์ นะครับเป็น ดับเบิลยู สองสองศูนย์ จริงๆอ่ะ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ มันทำตลาดตั้งแต่ประมาณปี เก้าสิบแปด ถึงประมาณปี สองพันห้านะครับจริงๆมีสองโฉมโฉมก่อน minor กับไม่ minor นะครับมีทั้งเครื่องเบนซินกับดีเซลเนี่ยประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเบนซินตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรหัสแรกนะครับเป็นตัวเครื่อง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพันสองร้อย เครื่อง วี หก เกียร์ ห้า สปีดให้แรงม้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าผมรีวิวไปหลายคันแล้วแต่คันนี้นะครับรถนะเข้าศูนย์ทุกระยะ service ทุกอย่างพร้อมสภาพพร้อมใช้มากทุกอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้เกือบหมดนะครับเดิมมากผมให้คำนี้เลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าน่าใช้ขนาดไหน
นี่นะผมอยากให้ดูสภาพเลยคุณอยากได้รถเก็บที่สภาพเหมือนป้ายแดงที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าคุณมาดูคันนี้ไปดูคันอื่นก่อนก็ได้นะครับแล้วมาดูเปรียบเทียบได้เลยจะเป็นเครื่อง สามจุดสอง ลิตร วี หก รหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับให้แรงม้าประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะตัวนี้รถแบบมาดูสภาพเลยดีกว่าคุณดูนะครับ คุณดูไฟเดิมนะ รถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์หมดนะครับทุกอย่างเดิมหมดตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับคุณดูทุกอย่างยังเป็นสีเดิมแลกเกอร์เดิมๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ไม่ได้จอดตากแดดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่อง
เครื่องนะครับ
วี หก นะครับ เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะ แต่ตัวนี้จะเป็น สามพันสองร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ ห้า สปีด สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ทุกอย่างเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับเนี่ย ตามอายุปกติกรอบหมดแล้วนะ รถเนี่ย สภาพเครื่องเนี่ยนิ่งมากนะครับ นี่นิ่งจริงๆนะ นี่เราเปิดให้ดูเลยนะครับ คือรถเนี่ยสภาพแบบดีสุดๆเลย ผมบอกงี้ว่า สติกเกอร์เดิมหมดเลยนะครับ สีเนี่ย ถ้าคุณมาดูเนี่ย จริงๆ อันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในกลางแดดนะครับ สียังสวยอยู่เลยนะครับ ล้อก็เป็นล้อเดิมนะครับ ยางมิชลินใหม่อยู่เลย โอ้มันใหม่จริงๆนะ คุณดูคิ้วยางนะครับ เนี่ย ตามคิ้วทุกอย่างสภาพสีนะครับ แล้วก็ สีตามประตูทั้งหมดนะครับ ผมบอกอย่างนี้ นี่คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว feeling นะ ประตูดูดนะครับ คุณดู มันดูดแบบปั๊มดูดยังดีมาก แล้วดูคิ้วนะครับ คิ้วพวกนี้ มีคนเคยถามผมนะครับ ว่าอยากได้คิ้วแบบนี้สวยๆแบบนี้ มันทำได้นะครับ แต่ศูนย์เขาจะให้เบิกทั้งชิ้นเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแพงจริงนะ นะครับ body เดิมๆข้างในสวยนะ ดูดูยางครับ เนี่ยคิ้วยางมัน สวย นะครับ ดูดทุกบานนะครับ ดูข้างหลังนะครับ คิ้วพวกนี้นี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ สีเดิมๆเลยนะ ไฟเบรกวงที่สามนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาฝาท้ายนะครับ มีไฟตกลงมาเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะฮะ คุณดูนะ หลังเดิมๆเนี่ย โอ้โห เดิมสุดๆครับ เดิมหมดเลยนะครับ มีใส่เครื่องเสียงมาเพิ่มนะครับ แต่ทุกอย่างรถเนี่ยเดิมมากนะครับ เนี่ยคือรถเดิม แต่เอาจริงๆนะครับ รถเก่าแล้วเนาะ ผมว่าขนาดนี้ถือว่านางฟ้าแล้วนะครับ รถนี่ถือว่าโอเคเลยนะ คุณดูในคิ้วยางยัง อุปกรณ์ยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับข้างในเป็นยังไงบ้างครับ มาดูภายในของ เอส สามสองศูนย์ นะครับ กุญแจอยู่นี่นะ กุญแจเรามีให้สองดอกเลยนะครับ ผมอยากให้ดูสภาพแล้วก็ความเนียนนะครับ คันนี้คิวทุกอย่างมันดูดิ คุณดูนะ คันนี้นะครับ โห มันเนียนมาก แล้วคุณดูประตูนะ เรากดนะครับ ประตูทุกอย่างยังเดิมอยู่เลยนะครับ ปิดประตูดูดเนี่ย เนี่ยล็อกนะครับ อ่า จะปลดล็อกนะ โอเค ให้ดูสภาพเลยนะครับ ฟีลลิ่งเนี่ย โห ใหม่มากครับ คือรถที่เขาดูแลเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนี่ย คุณดูนะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไปเช็ค เช็คที่ศูนย์ได้เลย พลาสติกนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ ใครอยากได้รถเก็บเนี่ยไม่แสนสองนะ ประตูดูดนะครับ ดูดเรียบร้อยหมดแล้วสตาร์ทรถกันนะ ปิดเสียงก่อนนะครับ โอเค โอเค รถนะครับ ไม่เพียงแค่แสนสองเก้านะครับ จอไม่มีรอยเลยนะครับ ให้ดูชัดๆ จอนี่คือแบบดีมาก คันนี้ผมบอกอยากให้ดูสภาพนะครับ เบาะ ปรับใช้ได้ปกตินะครับ คือเนี่ย คือแบบทุกอย่างดีหมดนะครับ กระจกพับได้นะครับเนี่ย นะครับ พับปกติเลยนะครับ ไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟออโต้ที่ฉีดนะครับ เบรกมือ ตัวนี้จริงๆเป็นฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แต่มันเก่าแล้ว กดปุ๊บมันจะ not available นะครับ คันนี้คือออปชันมันเยอะจริงๆนะครับ ไฟเลี้ยวเนาะ ตัวนี้จะเป็น limit นะครับ ขึ้นอย่างนี้ก็คือ limit ก็คือ กำหนดความเร็วนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ โช้คไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ นี่ ตัวนี้สปอร์ตหนึ่งนะครับนี่กดสปอร์ตสองนะครับ ปิด นะครับ ช่วงล่างถุงลมนะครับ เนี่ยแอร์เมติกขึ้นนะครับ ประตูดูดทุกอย่างใช้ได้ดีปกติเลยนะครับ นุ่มมาก คันนี้คือเจ้าของ service ศูนย์ตลอดนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ล็อกปลดล็อกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นม่านไฟฟ้าม่านหลังนะครับ ยังใช้ได้นะครับ คือพลาสติกของคันนี้ดีจริงๆนะครับ ที่สำคัญคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์ คุณดูนะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ คุณดู อะไรจะเนียนขนาดนี้ครับ อะไรจะเนียนครับดู service นะครับ เขามีประวัติ service เนี่ยแทบจะทุกระยะตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับเนี่ยสี่ห้าหมื่นโล สมุดทุกเล่มอยู่ในนี้หมดนะครับ คุณดูนะผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ สมุด manual นะครับ จริงๆอะไรจะแบบ เจ้าของดูแลดีมากนะ เครื่องเสียงอันนี้เขาติดมาใหม่เป็นจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติ นะแอร์คุณดูปุ่มแอร์นะครับ คือปุ่มแอร์ เย็นเจี๊ยบ นะครับแอร์เย็นทุกอย่างใช้ได้ปกติหมด นะครับ จอตรงหมด นะ เกียร์นะครับ เข้าปกติ สามารถเป็นเกียร์บวกลบได้นะครับ เห็นไหมสี่ นะครับ เป็น D ได้ นะครับ คือเนี่ยอยากให้ดูเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างของรถคันนี้นะครับ คือสภาพมันดีจริงๆอ่ะ มันดีจนผมรู้สึกเลยว่าการเวลาทำอะไรรถคันนี้ไม่ได้นะครับ เบาะทุกอย่างเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ โอ้โห เอาก่อนข้างหลังครับ คันนี้คุณดูเนี่ยคิ้วพวกนี้นะ คือตามรถ ถ้ารถตากแดดนะครับ หรือรถตามอายุที่ใช้เยอะๆมันก็จะไปหมดแล้ว คุณดูคิ้วยางนะครับ คือ การเก็บเสียงมันดีอยู่แล้วเนาะ แต่คุณยิ่งสภาพนะครับ เบาะ เนี่ย นะครับ ทุกอย่างเนี่ยดีหมด S-Class ก็ยังเป็นรถที่ ยังน่าใช้อยู่นะครับ เปิดให้แสงมันเข้าก่อนเนาะ นี่นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะพับไม่ได้นะ ตัวนี้ปรับได้ปกตินะครับ นี่กระจกนะครับ โอเค ดูนะครับ คือทุกอย่างมันยังใช้ได้ดีปกติอยู่เลยอะ สภาพมันแบบดีมากๆจริงๆครับ แอร์ยังเย็นนะครับ เบาะที่นั่งข้างหลัง ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นี่ สวิตช์ นั่งข้างปรับข้างหน้านะครับบังคับข้างหลัง เดี๋ยวมาดูครับ รถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ได้เห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็สภาพคันนี้นะครับ S-Class คันนี้มันดีมากนะครับ เป็นตัวรถปี สองพัน นะ คุณคิดดู ยี่สิบ ปียังทำอะไรคันนี้ไม่ได้ รถเข้าศูนย์เกือบทุกระยะนะครับ รถใช้น้อยมากประมาณ แปดเก้า ปียังใช้ สองสามหมื่นโลเองนะครับ คุณดูเบิร์กสวิตที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้ดูแล้ว เป็น เอส สามสองศูนย์ Long Wheelbase นะครับ ตัว L นะครับ เครื่อง สามพันสองร้อย วี หก ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับ จริงๆ อยากซื้ออยากขายอยากแลกอยาก turn อยากซ่อมอ่ะทักเข้ามาเลย เรายินดีช่วยให้ความช่วยเหลือนะครับ สวัสดีครับ